สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้เรา มาทำภารกิจนะครับผม ช้างหลุดนะครับผมควรไม่อยู่ พายทองคูณนะครับผม หลุดมากินข้าวเขา ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นอย่างไรนะครับผม ควรเขาไม่อยู่นะครับ แต่พายทองคูณนี่ก็นิสัยดีนะครับผม ควรเขาไปไหนครับ ควรเขาไปไหนครับ
ไปตลาดครับ
ควรไปตลาด
เหตุการณ์ไม่คาดคิดครับผม
การไม่คาดคิดนะครับ
ผูก
นี่ดีนี่
เดี๋ยวบ่ โบรักไหมคือผูกไว้นี่บ่ไว้ ก็ขึ้นมาแล้ว
โอ้ย เร็วมา มา มาเร็วมามาเร็ว มา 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 มามา มามา มา มาเร็วเร็วเอาเร็วมา เฮ้มามามาเก็บหัวแล้วก็มามา มาเออมึงจะมัน มา มาเร็วมามาเฮ้ มา มาเร็วมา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 เร็วมามา
โอ้ยเขาง่วงอยู่แล้ว
มีดคือประคัดไว้ดิมีดไหม
มามามาคุณเร็ว มามามา มา มา เฮ้
ดูควรสำรองเขานะครับผม แน่แน่แน่
มาเรียกมา มาเร็วมามา มาเร็วมา มาเฮ้ยมาเดี๋ยว
ตัดใหม่มั้งตัดใหม่ก่อน
มา เดี๋ยวมามา
ตัดใหม่ถือไม้ไว้
มาเดี๋ยวมามา มา
มันก็
มา
สูงจังสัน
มาเร็วมามาเฮ้ย มา มาเร็วมาเฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปก่อนเอาพี่
มา
ยางมา
มา
มีดแม่คัดเอลดีได้เพียงหวี โอ้ มาแม่นสร้างแม่ได้
มันจะต้นจะตีมันไม่จับง่ายหรอก มาเร็วมา มา
แล้วแตงโมมาหลอกว่าวะ
มามาเฮ้ยมามา
แต่แต่มวยใส่
แตงโมอยู่บ้าน
มาเร็วมามา
คนน่ะมันมัน ยึกใส่ไปหยัง
เฮ้ยมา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 เร็วมา
อยากขอ
เร็วเร็วเขาเร็วเร็ว
อยากเขาเฮ็ดอยากเขาตีมัน
มาเขาเร็วเร็วเร็ว เร็วมา
พิษโตมันดิมันเลยสิแหละ
พี่โตมากล้ามามา มา
โทษหวานนี่หว่าดิ
เออหนี
ต้องบอกแล้ว
มามานี่มามา มึงเก็บได้เข้าบ้านแล้วมึงเก็บได้บอกมามึงเร็วยังมันมายัง
ออกมาแล้ว ไม่ตลาดไหนบุนี่ จะพ่นสิให้จะตึก
มาเร็วมามาเอ๊ะ มา มา
ดูเขาทำใส่นะครับผม
กูได้ตีแล้วกูเจ็บกูได้กูได้มา มาเร็วมาเอ๊ะมามามาเร็วมาเฮ้ย เออเดี๋ยวมึง
เจ้าหากไว้บ่
ฮะมันจอห้าก็คือห้าขาดหน้าน้อย
ขึ้นว่า
มาเอ๊ะมามา อ่า มึงเก็บได้กูจะบอกให้มึงเก็บได้มา
ปลายังกินเนาะ
เร็ว
ยอดเหรอ
มามามาเอ๊ะมาเอาเขาเร็วเร็ว
หาแม่งเต็มเดินอยู่ไม่อยาก
เอาเร็ว เอาเขาเร็วเร็ว มา มา มาเอ๊ะมามาเร็ว
หลุดมากินข้าวเขานะครับผม
มาเปียแตงโมไป
เอาเนี่ยมาล่อขึ้น
มันออกจากป่าเขาก็เขาก็รับถอก
โอ้เขาเขามั่นเหรอ
ของกลางยังปื้อแล้ว มามาจะไปหามาพี่มา
เอ้า
เฮ้ย มามามา มานี่มามามาเร็ว
อะไรวะ
มาพี่ มากูมามามาลุกมามา เออบอกเดี๋ยวเอิญบอกพูดกันดีมา
ดูหู
เข้ามาแล้วมึงเก็บได้กูจะบอกให้
ดูมองหน้าเรานะครับผม
มา คุณมาเร็ว มาขอเร็วขอเร็วเร็ว มา มึงกูไม่อยากดอกมาโลดมา กูอยากแต่มึงเก็บหัวแล้วบัดนี้ มา เออมึงจะคนเออได้เวลาเออแล้วมึงอยากย่างนะมึงนี่ ไม่ได้จะผูกไว้เดี๋ยวเขาไก่อยู่ปล่อยขายกลัวอยู่ ผูกไว้ย่างก็คอหูอยู่ บอกไว้ต้นไหนอยู่มาลูกมามาเฮ้ยมามาเร็ว เออว่าหัวซาเลยมึงมึงถือขวานกระแทกแต่มึงโดนเข้ามาเนี่ยมึงเจ็บแท้
ต่างคนต่างไม่กล้าเข้านะครับผม <laughs> แค่มาเฝ้าดูให้
มาลูกมามา
รอควรมานะครับผม
มามาเละมา มา
แต่ว่าถ้าผูกไว้
เอาเร็วเร็วเอาแตก มามา
เสื้อแดงๆนี่นะครับผม <laughs> ก็จะเข้าจับได้นะครับผม
นี่นะก็ไฟมือมายาวเขาจับมา
นี่ไม่ผูกนะครับผม
มามามา
หลุดนะครับ
มามา มา
นี่เขาผูกตรงนี้นะครับผม เจาะรากต้นยูคานะครับผูก
มา มามาพี่มา มามานี่มา มา มาแล้วมามา มึงอย่าไปแล้วอย่าไปแล้วอย่าไปมั่วมึง
อ๋อเรียนไล่ผมเหรอวะ
ฮะ
ว่าเรียนไล่ผมจะเสียละ
เออ
ผมขอไปในเรียนไล่เลยล่ะ
มาลูกมามา อันนี้ได้หรอ มาจับไปหามึงมาจับมาหากูไปจับติดเจ็บ
ตัดใหม่นะ ขอไปรอมันขึ้นมา
มาลูกมาเอาเอาเอาเร็วเร็ว มามามา
แล่นไล่ข่อยแล่นผมแล่นอ้อมซ่านี่แล้ว
เร็วเร็วเอาเนี่ยมาเฮ้มามา เฮ้มาเอาเนี่ย เอาเร็ว มา เอาเร็วมา มาเร็วมาเอาเอา เก็บเอา มามา มาเร็วมามามาเฮ้ มา
ไม่ยอมขึ้นนะครับผม
มันหัวอีก
ต้องรอให้
เฮ้
ควันเข้ามานะครับ
มาลูกมา มา มาเร็วเร็วเร็วมาเอาของเร็ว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 
ควันก็ไปตลาดกว่าจะมาก็กินข้าวเขาหมดเยอะนะครับ
ถูมันอยู่ขาพุ่น ฟาดเย็ดถูมันมาใส่ของ
ให้กล้าลงไปเอาเนาะ ขี้ต้มอีก
มาลูกมา
ให้ท่านมัน
มาเร็ว มา มาลูกมามามานี่ถูมันอยู่มา นั่นถูมันสั่นนั่นน่ะของอะไรเนี่ย
เออ สู่ออกจากตัวน้อยเดียวนี่
เออมันลาอยู่กุ๊กนี่ มาเร็ว
หันมาแล้ว
มา มึงมึงมึงเก็บเลยมามา มาเร็วมามาเอาของเร็ว มาแตกเร็วแตกเร็วเอาแตกเร็ว เร็วเร็ว
ถ้าเป็นตัวอื่นนะผมคิดว่าวิ่งไล่แล้วป่านนี้ พลายทองคูนเขาก็นิสัยดีนะครับผม
มามาเลยมา
เขาก็กลัว
เฮ้มาเฮ้หนักขึ้นแล้วกี่มาเร็ว
ถูก
คือหอกอะไรคุ้มมึงหรือ
ทำร้าย
เอ๊ะที่บอกไง
<laughs> เขากลัวโดนตีนะครับผมเขาไม่กล้าขึ้นมา เพราะดีก็ไม่ใช่ควรนะครับ
มามาเลยมา
เขาไม่กล้าลงไปเอาเพราะว่าเป็น ไร่นานะครับผมมีน้ำมี ขี้โคลนนะครับผม วิ่งไม่ทันหรอก
มาเร็วมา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 เร็วมามาเฮ้มาเร็ว มามามา โอ้ยเออเดี๋ยวมึงว่าท่าเลยเนาะมึงเนาะเออออกมาจากคุณได้น้อยเดียวมาย่างขึ้นมาอีก มามาเอาแตงเร็วแตงเร็ว
เอาแตงโยนโยนให้กินเทียน้อยโยนให้กินเทียน้อย
แตงแตงเร็ว
โยนล่อขึ้นมา
ย่อคือปกติ
หยาก็เกิดดีเถอะวะ นี่ก็เป็นสวนเขาเองนะครับผมสวนของพายทองคูณ
แตงมาเร็วแตงมาเร็วมามามึงเข้ามาหอดแตงใกล้หอดอะไรเอ้ยมึงเก็บได้มึงจะบอกให้
เพิ่งปลูกหญ้านะครับ
มาเฮ้ มาเร็ว
ต้องรอให้ควานมานะครับผม
มาลูกมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วแตงโมเร็ว
มามาเอาผ้า
นี่ก็เป็นน้องชายของ
เอาแตงเอา
ควานนิวนะครับผมเป็นควานของ พายทองคูน
เอา
เอาแตงโมนะครับผมมารอ
มา มา เอา เร็วเร็ว เอา มาเร็วมาเฮ้
โยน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 กินเทียหน่อย
มาเร็วมาเฮ้
โยนมันถือมัน
มาเฮ้มา มาเร็วเร็วเร็วมา มา มา มามาเร็วมาเฮ้มาดิ มา มา มาเร็วเอา มาเฮ้พักก่อน มาที่มา
อ่า
มามามาเอาเร็วเฮ้มามาเร็วมา มา เร็วมาเร็ว มาขึ้นมาเอามาเร็วเฮ้
ไม่ยอมขึ้นอีกนะครับผม
มา
ขึ้นมาจากไร่นาเขาก่อน
มา
จะพาเขาไปหามัน
มา เฮ้มา
ฉลาดขึ้นใหญ่เลย
มา มา
มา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 เร็วมามามา
มาเร็วมา มาเอา
มันสิเหลือแหวเราลงไปนี่หามันนี่แล้ว
เร็วมา
หล่อโอ้ไป
มามาเฮ้มา
มันยังขึ้นมา
เอาเร็วเอามา มามา
ไม่ยอมขึ้นนะครับผม
มาเฮ้มา มาเร็ว
เออวันนี้ละให้มันย่างขึ้นมากินเอง
มา เอาเร็วเร็วเร็วมา มามาเร็ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อเร็ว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  เฮ้มามาเร็วเร็วเอา
ก่อนกองไว้ก่อน
เอาเร็วเอา เอาเร็ว
กินข้าวอิ่มแล้วว่าว่าขึ้นมา
เออ มา เอาเร็วเร็ว มาเร็ว
ไม่ยอมขึ้นนะครับผม
เฮ้ มาเร็วมามา
ต้องรอให้ควานมานะครับผม
เร็วเร็วเร็ว
ท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพังน้องส้มด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
มา
สวัสดีครับ